โอเค สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PongsadhornCh นะครับ สำหรับวันนี้ก็อยู่กับเกมเดิมนั่นก็คือ Ragnarok นั่นเองเกมที่เรารักแต่รักเราหรือเปล่ายังไม่รู้นะอันนี้ก็ปล่อยไปนะครับสำหรับวันนี้ ผมก็ได้มีโอกาสไปจัดอุปกรณ์ไอเทมชิ้นหนึ่งที่ผม อยากจัดมานานมากแล้ว ขอยืมใครมารีวิวก็ไม่ได้สักทีสุดท้ายก็คือ เอาวะไปต่อรองราคาเอานะครับ แล้วก็ได้มันมานั่นก็คือ พึบพึบ นี่ครับ Mob Scarf หรือปากม็อบนั่นเอง กว่าจะได้มาก็ เจ็บหนักอยู่นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เพราะว่า มันเป็นไอเทมชิ้นหนึ่งที่ผมคิดว่ามันดีมาก แล้วก็สามารถใช้ได้ยาวๆเลย แล้วก็เหมาะกับ สายอาชีพทุกสายเลย เนื่องจากคุณสมบัติของมันนั้นน่ะ ให้เยอะมากนะครับ แต่ว่ามันจำเป็นจะต้องใส่ combo นะครับ เป็นคู่กับ Sunglass หรือ Glasses นั่นเอง ซึ่งทำให้ผมจำเป็นจะต้อง เทขาย แว่นตา Glass Mistress ของผมไปนะครับ ซึ่งเป็นไอเทมรัก ชิ้นหนึ่งของผม แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อความแรงของ วิอาโดของเรานะครับ ผมก็เลยเอาวะไม่เป็นไร เราก็เอาม็อบมาแทน <laughs> นะครับ ก็คร่าวๆผมคิดว่าทุกคนคงรู้ดีอยู่แล้วว่าม็อบมันมีความคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ แต่ว่า อธิบายคร่าวๆแล้วกันก็คือทุกๆ ค่า Strength และค่า Luck รวมกันได้ 80 นะครับ ก็คือใช้ค่าตัวหน้าเนาะ ก็จะได้ เพิ่ม damage ต่อการโจมตี monster ทุกประเภทนะครับ เพิ่มขึ้น 6% แล้วก็ค่า cri บวก5 cri damage บวก10 นะครับ แล้วก็ทุกๆ 80 ผลรวมของค่า INT และค่า DEX นะครับ ก็ได้ MATK แล้วก็ ลดไล่ลง 3% พร้อมกับเพิ่มอัตราการฟื้นฟู 10% นะครับ ก็ทุกๆ 80 ของ AGI กับ VIT นะครับ เพิ่มความเร็วในการโจมตี Max HP แล้วก็ เพิ่ม ความทนทานจากการโจมตีของ player อีก 2% แล้วก็ไอ้ค่าพวกนี้ครับ มันไม่ใช่ได้แค่ครั้งเดียวแล้วจบเนาะ เพราะว่ามันเขียนว่าทุกๆ ดังนั้นหมายความว่า ทุกๆ 80 ผลรวมนะครับ 80 160 แล้วก็240 เนาะ ถ้าผมจำไม่ผิด มันก็จะ stack ได้ อย่างของผมเนี่ย ก็คือ stack ที่ค่า INT และค่า DEX เนาะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะ รวมกันได้205 เนาะ ก็จะอยู่ที่ 2 stack ดังนั้นหมายความว่าMATK ของผมจะเพิ่มขึ้นมา 240 นะครับ ลดไล่ไป 6% แล้วก็ฟื้นฟู อัตราการฟื้นฟูของฮิวครับผมเพิ่มขึ้นอีก 20% ตอนแรกว่าจะมา รีวิวตอนที่ทำเป็น INT 120 แล้วก็ DEX 120 แล้ว แต่ว่ามันจะใช้เวลานานเกินไปนะครับ เพราะว่าถ้า ความจริงแล้วถ้าจะทำได้ค่านี้มันอยู่ที่ประมาณเวล 134 มันก็ทำได้ละ แต่ว่า ผมจะต้องไปรีแล้วก็เอาค่าวิททิ้งไปหมดเลย แล้ววิทมันจะเหลือ1แล้วชีวิตผมจะไม่ปลอดภัยนะครับ ก็เลยคิดว่าอ่ะไม่เป็นไรงั้นก็เอาประมาณนี้ละกัน โอเค เดี๋ยว มันจำเป็นจะต้องใส่ครบเซตไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูเนาะ เดี๋ยวด้วยการถอด แว่น Sunglass ออกไปนะครับปึ๊บ เห็นไหม ค่า MATK ของผมมันหายไปเนาะ เนี่ย ถ้าถอดปุ๊บก็จะคือ 650 เอ้ย 659 นะครับ พอใส่ปุ๊บมันจะกลายเป็น 899 นะครับ เกือบ 900 พอดีขาดอีกหนึ่งหน่วย โอเค ไม่เป็นไรครับ แล้วก็เดี๋ยว test ที่ การฮิลละกันเนาะ แป๊บหนึ่ง high heal เลยละกัน high heal ก็เห็นผลเนาะ ปึ๊บ โอเค เอาเป็นตอนที่มันใส่ไม่ครบเซตนะครับ มันจะได้ที่ 8115 7900 นะครับ แล้วก็อีกทีหนึ่ง 8115 ก็ตีซะว่า8115 เนาะ แล้วเราใส่ไปปุ๊บ ใส่ปากม็อบ 8636 นะครับ 9132 นะครับ 8956 ก็จะเห็นว่ามันก็ฮิวแรงเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ประมาณ 20% เนาะ ต่อมาเดี๋ยวไป test ความแรงกันนะครับ เพราะว่า BRO ผมก็จะสนใจที่ความแรงเพื่อที่ว่าจะพยายามปิดมอนให้ได้ภายใน1ที เราจะได้ไม่ต้องทำการไล่บ่อยเนาะ เดี๋ยวเรา ไป test กับสิ่งที่เราชอบ test กันมาก นั่นก็คือกระสอบทรายประจำเมืองหรือ ไข่นั่นเอง ไปเดี๋ยวไปกัน เดินช้านิดนึง ไปไปไปเดินเดินเดิน โอเค มาเดี๋ยวเรา test กับไข่เวล150เนี่ยเลยละกัน ง่ายดี ผมพกบูอยู่ใช่ไหม เพราะว่าเราไม่มีการ์ดแล้วเราจะเป็นจะต้องพกบูนะครับ โอเค เรามีอยู่นะ มา เดี๋ยวลอง test แบบว่าไม่ใส่ปากก่อนละกันเนาะ ปึ๊บ ชึบ 157K 151K นะครับ 142K นะครับ 150 เนาะ 157 145 145 นะครับ 132 ประมาณนี้นะ ผมใส่ปากม็อบเข้าไป ปึ๊บ ยิงไปลูก 183 นะครับ 194K นะครับ 185 จะขึ้น 200,000 ให้ไหมรอบนี้ 196 นะ 173 179 นะครับ 173 เนาะ 183 186 โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้ เอาตีว่าเป็น 150 กับ 180K นะครับ ก็เดี๋ยวลองคำนวณดูว่ามันเพิ่มขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์เนาะ ก็ คิดง่ายๆเลย 180 คูณ 100 นะครับ แล้วจากนั้นทำการหารด้วย 150 นะครับ ก็ขึ้นมาความแรงขึ้นมาประมาณ 20% เนาะสำหรับ 2 stack นะครับ ดังนั้นลองคาดการไว้ก็คือถ้ามันขึ้นได้ที่ 3 stack ก็จะน่าความแรงก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ 30% เนาะ ถ้ามันยิงแค่ทีเดียวอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบไม่เห็นผลเนาะแต่ถ้ายังเป็นอย่างอาชีพพวก ซอที่ใส่ physics diamond dust อะไรพวกนี้ครับที่ มันมีจำนวนฮิตหลายฮิตเนี่ยมันขึ้นมามันก็คือเยอะเหมือนกันนะ hit เพิ่มฮิตหนึ่งเพิ่มขึ้น 30% อย่างเงี้ยสมมุติว่าเรา1ฮิตได้ 100,000 อย่างเงี้ยเนาะตีง่ายๆเลยขึ้นมา 30 เป็น 130,000 อย่างงี้เนาะ โดนไป 7 ฮิตอย่างเงี้ยความ damage เพิ่มขึ้นมาก็ประมาณ 200,000 กว่าเลยนะ 201,000 เลยนะ เยอะอยู่นะครับ โอเคครับสำหรับ ปากม็อบความแรงก็ประมาณนี้เนาะก็คืออย่างของผมมันขึ้นมาประมาณ stack ละคิดง่ายๆก็คือ stack ละ 10% ละกัน ถ้า3 stack ก็ขึ้นมา 30 ก็ประมาณนี้ครับ ก็ ยังไงถ้า ถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube PongsadhornChannel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปนะครับรวมถึง stream ด้วยอาจจะไม่ค่อยได้ stream บ่อยนะครับเนื่องจากว่าส่วนตัวงานก็ค่อนข้างยุ่งนิดนึงนะครับช่วงนี้ แต่อย่างไรก็จะพยายามมา stream บ้างนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับแล้วก็ เหมือนเดิมกด Subscribe ให้กับช่อง PongsadhornChannel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าหรือ live stream หน้านะครับสวัสดีครับ